สวัสดีค่ะ สรินดา ศาตมาน เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ กายภาพบำบัดเป็นวิชาชีพวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่จะช่วยส่งเสริมป้องกัน รักษา ฟื้นฟูสุขภาพ และจัดการการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ตามหลักวิทยาศาสตร์ ด้วยการจัดดัดดึงกล้ามเนื้อข้อต่อ การออกกำลังกาย และการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัด โดยนักกายภาพบำบัดค่ะ หากพูดถึงเครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะคะ ปัจจุบันมีหลายเครื่องมากเลยค่ะ โดยแต่ละเครื่องนะคะจะมีข้อบ่งชี้ในการใช้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเครื่องมือทางกายภาพบำบัดกันค่ะ
เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเป็นอุปกรณ์ที่นำพลังงานฟิสิกส์มาใช้ให้เกิดผลต่อเนื้อเยื่อ โดยเราจะใช้รักษาในระบบกระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ ร่วมกับการจัดดัดดึงข้อต่อ การออกกำลังกาย เพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับเครื่องมือทางกายภาพบำบัดที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันได้แก่
การบำบัดด้วยความร้อน การบำบัดด้วยความเย็น การบำบัดด้วยไฟฟ้า การบำบัดด้วยเลเซอร์ เครื่องดึงคอและหลัง เป็นต้นค่ะ สำหรับการบำบัดด้วยความร้อนนะคะ เราจะเลือกใช้เครื่องมือกลุ่มนี้ในกรณีช่วยลดอาการปวดแบบเรื้อรังค่ะ โดยที่จะช่วยลดการยึดติดของข้อต่อนะคะ แล้วก็เพิ่มการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อค่ะ โดยความร้อนนะคะ จะทำให้หลอดเลือดขยายตัว และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงเพิ่มความไวของการนำกระแสประสาทค่ะ ทำให้เนื้อเยื่อต่างๆยืดหยุ่นดีค่ะ เราจะแบ่งเครื่องมือตามความลึกของความร้อนที่ส่งผ่านไปที่เนื้อเยื่อได้สองประเภทค่ะ คือความร้อนตื้นและความร้อนลึก เครื่องมือที่ให้ความร้อนตื้น ความร้อนสูงสุดจะอยู่ที่ชั้นผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังเท่านั้น ได้แก่แผ่นประคบร้อนและอ่านพาราฟินค่ะ เครื่องมือที่ให้ความร้อนลึก จะทำให้เกิดความร้อนสูงสุดที่ชั้นกล้ามเนื้อ เอ็น และกระดูก อุณหภูมิที่ใช้ในการรักษาอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทำให้หลอดเลือดขยายตัว การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ได้แก่ เครื่องอัลตราซาวด์และเครื่อง shock wave ค่ะ แผ่นประคบร้อนหรือ Hydrocollator Pad เป็นถุงผ้าที่ภายในบรรจุสารซิลิคอนไดออกไซด์ ซึ่งจะถูกแช่ในหม้อร้อน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ก่อนนำไปใช้จะต้องห่อด้วยผ้าขนหนูอย่างน้อย หกถึงสิบ ชั้นค่ะ โดยระยะเวลาในการประคบที่เหมาะสมคือ ยี่สิบ นาที ขณะประคบควรรู้สึกอุ่นสบายไม่ร้อนจนเกินไป สำหรับการประคบร้อนที่บ้านนะคะ สามารถใช้เป็นแผ่นร้อนไฟฟ้าหรือกระเป๋าน้ำร้อนแทนได้ค่ะ อ่างพาราฟิน เป็นขี้ผึ้งพาราฟินที่ถูกแช่ในหม้อต้มที่อุณหภูมิ สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ข้อดีของพาราฟินคือ มีการนำความร้อนต่ำ และมีการแข็งตัวเคลือบผิวหนัง เป็นฉนวนกันความร้อน ทำให้ผู้ป่วยสามารถทนความร้อนได้ค่ะ นิยมใช้รักษาบริเวณมือและนิ้วมือ แต่ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีแผลเปิด หรือมีการรับความรู้สึกที่ผิดปกติค่ะ โดยจะทำการจุ่มและยกมือขึ้นทั้งหมด สิบ ครั้ง จากนั้นจะห่อพลาสติกและพันด้วยผ้าขนหนู อบไว้จนคลายร้อน และทำซ้ำสามรอบค่ะ Therapeutic Ultrasound เป็นคลื่นเหนือเสียง คือมีความถี่สูงกว่าเสียงที่มนุษย์ได้ยิน ปกติคนเราจะได้ยินเสียงที่มีความถี่อยู่ที่ สองหมื่น เฮิรตซ์ แต่อัลตราซาวด์ที่ใช้ในการรักษามีความถี่อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง สาม เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ซึ่งมีผลต่อเนื้อเยื่อที่อยู่ลึกลงจากชั้นผิวหนัง สองถึงห้า เซนติเมตร ทำให้เนื้อเยื่อชั้นลึกมีอุณหภูมิสูงได้ถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อเปิดคลื่นแบบต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ผลของอัลตราซาวด์ เพิ่มความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดและความเร็วในการนำกระแสประสาท ลดการอักเสบ ลดปวด เรามักใช้เครื่องนี้ในผู้ป่วยที่มีอาการปวดและอักเสบตามกล้ามเนื้อ เอ็น ข้อต่อต่างๆ ค่ะ Shortwave Diathermy เป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน มักใช้รักษาบริเวณที่มีขนาดใหญ่ เช่น หลัง สะโพก เป็นต้นค่ะ โดยใช้เวลารักษา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ความรู้สึกขณะรักษาคืออุ่นสบายค่ะ สำหรับการบำบัดด้วยความเย็นนะคะ เราจะเลือกใช้เครื่องมือกลุ่มนี้ในกรณีลดปวดระยะเฉียบพลัน แผลไฟไหม้นะคะ รวมถึงหลังผ่าตัดกระดูกและข้อค่ะ โดยการบำบัดด้วยความเย็นนะคะ จะช่วยทำให้หลอดเลือดหดตัว ความไวของการนำกระแสประสาทลดลง ทำให้ผู้ป่วยปวดลดลงได้ค่ะ การประคบเย็นด้วยน้ำแข็ง แผ่นเจลเย็นสำเร็จรูป สามารถนำไปประคบบริเวณที่ต้องการรักษา โดยประคบนาน สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เราสามารถนำมาประคบซ้ำได้ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากมีภาวะอักเสบ เพื่อลดอาการปวดและการอักเสบได้ค่ะ ไครโอเทอราปี ภายในของเครื่องนะคะจะบรรจุน้ำเย็นหมุนวน มักใช้เพื่อลดบวม ลดอาการปวด และอักเสบค่ะ อุณหภูมิที่ใช้รักษาจะอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส ความรู้สึกขณะรักษาคือจะรู้สึกเย็นแต่ไม่ปวดนะคะ การบำบัดด้วยไฟฟ้าหรือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านั่นเองค่ะ เป็นเครื่องมือสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะคะ ในทางคลินิกเราใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าได้หลายวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การกระตุ้นไฟฟ้าให้กล้ามเนื้อหดตัว เราจะใช้ในผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บของเส้นประสาทโดยตรง ป้องกันการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อค่ะ สอง การกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อลดอาการปวด สามารถใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อทั่วไป และ สาม การกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเครื่องมือทางกายภาพบำบัดที่นำมาพูดคุยกันวันนี้ ทั้งการบำบัดด้วยความร้อน ความเย็น และไฟฟ้า แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเครื่องมืออื่นๆ สามารถติดตามได้ต่อในคลิปถัดไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ